สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะ ก็อยากจะมาเล่าต่อจาก EP 1 ที่ครูเคยพูดว่าเกษียณแล้วทำงานอะไรที่มีรายได้แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครูบุตรอยากจะมาเล่าคลิปนี้เลยนะคะว่าครูบุตรเจอแล้วนะครูบุตรก็มาทำบริษัทดูเทร่านะคะดูเทร่าเนี่ยเขาผลิตน้ำมันหอมระเหยเกรดบำบัดสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็ออร์แกนิก 100% นะคะแล้วเขาก็ได้รับรองจากสถาบัน CPTG ว่า ออร์แกนิกและก็ pure 100% ไม่ว่าบริษัทไหนจะผลิตน้ำมันหอมระเหยนะก็ต้องผ่านสถาบันนี้ CPTG ก่อนนะให้เขารับรองก่อนนะว่าคุณ ออร์แกนิก 100% ไหม pure 100% ไหมบอกได้เลยว่ามีไม่กี่บริษัทในโลกนี้ที่ผ่าน PTG 100% นะดูเทล่าเป็นหนึ่งที่ผ่านนะคะก็บอกเลยว่า คุณเนี่ยใช้สินค้าและประทับใจมากเพราะสินค้าเนี่ยมันสามารถมาดูแลเราได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะการปวดหัวนอนไม่หลับการขับถ่ายการดีท็อกการดูแลผิวหน้าไมเกรนดูแลได้หมดเลยมันสามารถบำบัดเราได้บอกเลยว่านะคนที่เข้ามาในทำดูเทล่าเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยประทับใจสินค้าทุกคนเลยแล้วถามว่าพอประทับใจสินค้าแล้วคุณทำยังไงต่อ คุณก็ไปเล่าต่อไปคุยต่อใช่ไหมคะไปเล่าให้เพื่อนฟังเพราะว่าเราเก็บไว้ไม่ได้เราใช้ดีเราก็อยากแบ่งปันเราอยากส่งต่อนะและปรากฏว่า พอเราใช้ตรงนี้เราสามารถมันจะมีรายได้เข้ามานะคือขั้นแรกเลยบอกเลยว่า เราเนี่ยพอ สมัครกับบริษัทปุ๊บเนี่ยเราจะซื้อสินค้าในราคาทุนเนาะถามว่าเรามาดูแลตัวเองเหลือเนี่ยเราไปจำหน่ายราคาเต็มเราก็ได้กำไรแล้วนะคะอันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านให้ฟังชัดเจนเลยนะคะอันดับที่2พอคุณบอกแล้วถ้าคุณใช้ดีอ่ะคุณอยากเล่านะคุณก็ไปแนะนำเพื่อนคุณนะแนะนำเพื่อนคุณจะแนะนำกี่คนก็ได้นะ คุณจะได้ 20% จากการแนะนำนะคะบริษัทจะให้คุณค่าโบนัสคุณ 20% จากยอดที่เขาลงรหัสนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ดูชราบอกว่า หามา3คน ติดตัวคุณเนี่ยนะหาแค่3คนก่อนก็ได้นะก็บอกเลยว่าการแนะนำคนเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่า เพื่อนคุณคุณได้ 20% จากเพื่อนคุณใช่ไหมแล้วเพื่อนคุณเนี่ย ก็ไปแนะนำเพื่อนเขาต่อ เพื่อนคุณได้ 20% ตัวคุณได้ 10% ด้วย เพื่อนของเพื่อนเขาไปแนะนำต่อเป็นชั้นที่3เขาก็ได้ของเขาไปเราก็ได้ 5% ด้วยนะบอกได้เลยชั้นที่1เพื่อนคุณเนี่ยคุณได้ติดตัวเนี่ย 20% ชั้นที่2คุณได้ 10% ชั้นที่3คุณได้ 5% ภายใน60วันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะบอกว่าแค่เราเป็นผู้แนะนำเพราะว่าเราเหมือนเราต้องไปสอนเขาบริษัทเขาก็สมนาคุณเราตรงนี้นะคะ ยังไม่พอ บอกเลยว่า พอคุณ ได้ค่า fast start ตรงนั้นแล้วนะ เขายังให้คุณสร้างองค์กรคุณจะได้ค่าโบนัสจากค่า power of T power of T ทำยังไงนะคะก็คือเพื่อนคุณติดตัวคุณเนี่ยกับคุณด้วยเป็น4คน ยอดองค์กร volume เนี่ยแค่600 OV และ600 PV เนี่ย คุณจะได้โบนัส 1,600 มันว้าวไหม3 คนแล้วคุณด้วยได้ 1,600 แล้ว คุณได้ค่า fast start ไปแล้ว พอคุณได้ตรงนั้นปุ๊บคุณก็ต้องลงไปสอนเพื่อนที่ติดตัวคุณ เพื่อนที่ชั้นที่1เนี่ยไปสอนเพื่อนชั้นที่2เขาทำแบบเราเลยก๊อปปี้เราเลยเขา600 OV เขาได้ 1,600 คุณได้ 8,000 ชั้นที่2ไปแนะนำชั้นที่3ทำเหมือนกันเลยก๊อปปี้600 PV ชั้นที่3เขาได้ 1,600 ชั้นที่2เขาได้ 8,000 ตัวคุณได้ 48,000 คุณว่ามันดีไหมอ่ะมันว้าวไหมล่ะแล้วคุณทำเนี่ยคุณ ดูยอดองค์กรของคุณเนี่ยนะให้ได้ประมาณสัก40 คน แล้วทุกคนซื้อกินซื้อใช้ประมาณอย่างต่ำ100 PV นะ หรือคุณจะมากกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะ บอกตรงว่าคุณน่ะจะได้รับเดือนละ 48,000 จากคุณใช้แค่เดือนละ 4,000 กว่าบาท 4,000 บาทเราซื้อของมาใช้ดูแลตัวเราเองใช่ไหมแต่เราได้เงิน 48,000 เอาไหมอ่ะ ถามจริงแค่40 คนอ่ะคุณหาได้ไหมปีนึง40 คนคุณจะได้เดือนละ 48,000 แล้วก็ยังได้ดูแลตัวเองด้วย ถามว่า ทุกคนทำเรียนแบบอันนี้คือเราเรียกว่า power of team ยังไม่พอบริษัทเขาก็สมนาคุณอีกเพราะถามว่าแค่นี้ทุกคนเราทำแค่นี้ทุกคนเขาต้องสร้างองค์กรให้เขาได้แบบเราเขาก็อยากได้ 48,000 เหมือนเราเขาก็ลงไปทำเราก็จะได้ตรงบริษัทเนี่ยเขาก็จะสมนาคุณเป็นค่าอยู่ในเวิร์ต่างๆเนี่ยให้เราขึ้นมาเป็นการแบ่งจากติดตัวเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่ 2% หรือลงไปถึงได้ถึง 7% ก็ไม่เป็นไรเพราะติดตัวเรามันแค่3 คนเองใช่ไหม3 9 27ก็คูณมาสิมันเรื่อยๆเพราะว่าทุกคนเขาไม่หยุดอยู่แล้วเขาต้องสร้างความแตกต่างให้ตัวเองเหมือนกัน ตรงนี้บอกว่ามันมหาศาลมาก นะ แล้วยังไม่พอพอคุณสร้างองค์กรไปเรื่อยคุณก็จะไป ไม่ใช่ไหมฮะค่อยๆไปเรื่อยๆองค์กรมันมีหลายอย่างนะสร้างต้องเป็นระดับต่ำๆไปจนถึง Premier เนี่ยบอกเลยว่า Premier เนี่ย ได้เงินประจำตำแหน่งแล้วเขาเรียกว่าค่า all sale ค่า all sale เนี่ยบอกเลยว่า doTERRA เนี่ยเขาเอายอด ขายทั่วโลก ประมาณ 6,000 ล้านบาท ต่อเดือน เอามา 7.25% เอามาแบ่งเป็นค่า เราเรียกค่าตำแหน่งแล้วกันค่าที่เขาอะไรค่าไอ้ตรงเนี้ยค่า all sale ตรงเนี้ยนะคะ ได้ตั้งแต่ Premier ขึ้นไปจนถึง Presidential Presidential ได้เท่าไหร่ได้เป็นล้านนะค่าตำแหน่งและอย่างอื่นที่รับมาถึงบอกว่าโหไม่ว้าวตรงนี้มันจะพูดยังไงนะอันนี้คือเล่าให้ฟังเลยว่า step การได้สตังค์มาได้ไงเดี๋ยวจะมาเล่าว่า เอาตัวเลขมาให้ดูเลยว่าคุณจะได้ไงหรือใครที่พร้อมไปเรียนรู้กับครู เพราะการที่เราทำตรงนี้มันก็ดูว่าไม่ยากแต่ถามว่ามันยากตรงไหนมันยากตรงตัวเรา ที่เราจะส่งต่อเล่าให้เพื่อนฟังได้ไหมว่ามีรายได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปเรียนรู้นะ เรามีกลุ่มเรามีโค้ชมีครูเข้าไปเรียนรู้กันนะเรามี upline มีคนที่มีความรู้สอนเรามากมายเราก็ไปจำสิ ว่าบริษัทมันสวยงามยังไงผลิตภัณฑ์เป็นยังไงแล้วมาเล่าส่งต่อเพื่อนพอเพื่อนเขาทำอย่างเรามันก็จะมี วัยรุ่นเข้ามามันเป็นธุรกิจมันทำแบบง่ายๆส่งต่อแบบง่ายๆไม่ต้องมีความรู้มากอย่างพูดเนี่ย เป็นข้าราชการบำนาญถามว่าความรู้เรื่องนี้มีไหมไม่มีหรอกแต่พูดคิดเป็นไงคิดเป็นแล้วก็มองออกแล้วก็ทำตาม ผู้สำเร็จนะว่า ทำยังไงค่อยๆทำไปตอนนี้เราก็พาตัวเองมาเรียนรู้แล้วค่อยๆส่งต่อตอนนี้ครูบอกว่าครูก็ พอสมควรแล้วนะที่มีการเรียนรู้ตอนนี้ครูก็ถึงอยากแบ่งปันไงแบ่งปันให้เพื่อนๆเข้ามาทำด้วยกันบอกว่าไม่มีอะไรแล้วที่ทำแล้วมัน ได้เงินอย่างนี้ เชื่อไหมคุณทำไปนะ สักระยะหนึ่งเนี่ยพอคุณสำเร็จเรียกว่ามันเสร็จเลยอ่ะ เพราะถึงเราเสร็จแล้วเราหยุดทำเพื่อนคนเขาไม่หยุดอ่ะเขายังทำอยู่นะและต่อไปอ่ะมันก็จะทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วมันจะเป็นเรียกว่าเหมือน passive income อ่ะถึงเราหยุดแล้วมันก็ยังมีเงินไหลมาให้เราอยู่นะแล้วบอกเลยว่าคุณทำอันเนี้ย มั่งคั่งแน่นอนเลยความมั่งคั่งไม่ใช่รวยนะมั่งคั่งหมายว่ามันจะมีให้เราซื้อกินซื้อใช้คุณจะไปไหนคุณจะเที่ยวไหนคุณจะดูแลสุขภาพไหมมันตอบโจทย์คุณได้หมดเลยนะก็ถึงบอกว่า ให้เข้ามาขอโทษนะคะมองไม่ค่อยเห็น เข้ามาศึกษาตรงนี้นะ คุณมีงานประจำอยู่แล้วมีหนึ่งกระเป๋าแล้วมาลองศึกษาดูทำได้นะไม่ว่าจะคนเกษียณแล้วอายุอย่างครูบุตรนะข้าราชการที่เขายังทำงานอยู่ก็มีเป็นพนักงานราชการพนักงานบริษัท แม้กระทั่งแม่บ้านแม้กระทั่งทุกๆอาชีพอะสามารถทำได้เพราะมันไม่มีข้อจำกัดไงฮะ อย่างครูรับราชการเนี่ย ถ้าครูจะไปเป็นผู้บริหารหรือจะอะไรต่างครูต้องจบปริญญาโทเป็นด็อกเตอร์ถึงจะเข้าไปกับเขาได้ทั้งทีจริงๆระบบความรู้บางทีเรามากกว่าพวกเขานะแต่เรามันมีข้อจำกัดนะไปไม่ได้แต่เราก็อยากสอนหนังสือเนาะสอนหนังสือก็มันมีรายได้ไงถึงไม่ไปไหนนะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดของมันเรื่องต่างๆแต่มาทำตรงเนี้ยมันไม่มีข้อจำกัดก็บอกอย่างที่เคยพูดให้ฟังแล้วว่า ถ้าเรามุ่งมั่น นะมีความฝัน เอาจริงกับมัน3 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณหยุดงานทุกอย่างได้เลยนะพูดถึงอะไรได้3 ปีไม่ใช่แสนแล้วมันเลยแล้วนะเพราะบางคนเนี่ยที่คนที่ทำสำเร็จมาแล้วเนี่ยอย่างคุณหมอตาลเนี่ย พอบริษัทเปิดเมืองไทยปุ๊บท่านเป็น diamond เลย diamond เงินตำแหน่ง120,000แต่ท่านรับ170,000และอื่นยังไม่พูดถึงนะและตอนนี้ท่านกี่เดือนแล้วล่ะปีหน้าท่านเป็น Presidential Diamond แน่นอนบอกเลยว่า มันสามารถ เลยนะ ทุกคนทำได้ถ้าทุกคนเรียนรู้นะแล้วบอกว่า เรื่องการลงทุนไม่ต้องพูดถึงเลยมันเป็นหลักพันเนาะแล้วก็เวลาก็น้อย อย่างที่ครูเคยพูดว่าครูนะเรียนหนังสือมากี่ปีทำงานแล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่จบมาแล้วได้เท่าไหร่เราเปรียบเทียบกับตัวเราเองเลยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครนะแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าครูจะมาพูดถึงว่าเอาตัวเลขมาให้ดูว่าคุณทำแล้วจะเป็นไงวันนี้ก็พูดถึงเรื่องภาพรวมๆแล้วก็พูดแนวคิดให้ฟังเฉยๆว่า มาทำอะไร เมื่อเกษียณแล้วเนี่ยมีรายได้แล้วก็ยังได้สุขภาพด้วย ตอนนี้ครูก็อายุ 63ครูว่ากำลัง happy กับการทำงานมากเลย มันไม่มีอะไรมารบกวนเพราะเรายังทำยังไหวฮะเรายังคิดได้ยังไปต่อได้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้คุณครูบุตรด้วยนะคะ